สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้ มาดูวิธีการตัดขาโต๊ะเครื่องแป้งครับ นะครับเราใส่หัวเสร็จแล้วนะครับ มาแต่งฉาก พอได้ฉากแล้ว ทำขนาดเท่ากันแล้วก็ จะมาตัดหัวครับ ตัดหัวก็จะเอาไม้เหลี่ยมตรงนี้ไว้ประมาณยี่สิบสองเซนครับ แล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบแปดเซนครับ รวมฝาบนด้วยตัวโต๊ะก็จะสูงประมาณ เกือบแปดสิบเซนครับขาดนิดหน่อยครับ อันนี้เป็นขาเหลี่ยมครับก็เป็นขาโต๊ะเครื่องแป้งเหมือนกันครับ เนี่ยครับเดี๋ยวก็ตัดความยาวเท่ากันครับ ประมาณเจ็ดสิบแปดเซนครับ ส่วนเก้าอี้ครับเนี่ยครับเก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้ ขาโต๊ะเป็นเหลี่ยมเราก็ต้องทำขาเก้าอี้เป็นเหลี่ยมเหมือนกันครับ ขาโต๊ะเป็นขากึ่งขาเก้าอี้ก็กึ่งเหมือนกันครับเนี่ยครับจะเหมือนกันครับขาโต๊ะกับขาเก้าอี้ แต่ขนาดจะต่างกันครับ ขาโต๊ะจะประมาณเจ็ดเซนถึงเจ็ดเซนครึ่งครับ ขาเก้าอี้ก็ประมาณห้าเซนครึ่งถึงหกเซนครับ ขาเก้าอี้ในความยาวจะตัดอยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดเซนครับ อพอ ใส่พื้นด้านบนแล้วก็จะสูงประมาณเกือบห้าสิบครับขาดห้าสิบประมาณ นิดหน่อยครับ ความกว้างของเก้าอี้ก็ประมาณสามสิบหกเซนครับด้านบนครับ หัวนี้ก็จะตัดเก็บไว้ประมาณสิบเอ็ดเซนครับ หัวเก้าอี้ครับที่ขากึ่งครับส่วนขาเหลี่ยมนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ซอมครับ เจ็ดเซนครึ่งก็จะซอมอยู่ด้านล่างประมาณหกเซนครับ ถ้าเราเอาเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้มันจะดูแข็งไปครับ นะครับวิธีการตัดขาครับโต๊ะเครื่องแป้งครับถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ